สวัสดีครับ ที่นี่ร้านจุนบิ๊กไบค์มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอเพิ่มหนึ่งคันครับ เป็น Kawasaki Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบเรียงเสียงเพราะๆนะครับ คันนี้เจ้าของซื้อออกศูนย์มือหนึ่งมานะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่พัน นิดๆนะครับ อะไหล่เดิมมีให้ครบนะครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆสงสัยนะครับ เบาะเดิม บังโคลนหลังเดิม พักเท้าหลัง กระจกชิวหน้า มีให้ครบเหมือนเดิมนะครับ ท่อเดิมมีให้นะครับ คันนี้แต่งสวยๆเลยนะครับ มาไล่ดูของแต่งกันเลยนะครับ ให้เห็นชัดๆระดับ โฟร์ เค นะครับ มีชิวหน้านะครับ อุดกระจก วิงใต้ไฟนะครับ วิงเลดซ้ายขวานะครับ ดู ดูความหล่อ โอ้โห อลังการ <laughs> อลังการนะครับ อ่า ล้อยางสะอาดสะอาดนะครับ ท่อตัดแคทเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะฮะ สวยใสครับ มีกาดแข้งเครื่องนะครับ อ่า มีท่อตัดแคทออกนะครับ ปลายโยชิมุระ อาร์ เจ็ดเจ็ด นะครับ เบรกหลังสวยๆครับ ล้อสะอาดสะอาดนะครับ ยางเหลือๆนะครับ วิ่งมาหลักพันโลนะครับ เอาไปแบนโค้งมาแล้ว คันนี้มีคลิปเสียงแยกต่างหากนะครับ คลิปเสียงนี่แบบเล้าๆเลยนะ ลั่นๆเล้าๆ แต่จริงๆท่อตัวนี้ลงตัวกับการตัดแคตตาลิติกออกนะครับ คันนี้ได้ทำการขยายแรมแอร์ ขยายปากแต่ ขยายทางเดินอากาศเข้าเรียบร้อย เปลี่ยนกรองอากาศให้เรียบร้อย เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องเป็นโมตุล เจ็ดพันหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ แต่งแก๊สเลยนี่ดู มีคลิป service ให้ดูเรียบร้อยนะครับ คันนี้เหมือนมีลูกค้าจากจังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปเสร็จเรียบร้อยจะลงให้ชมแล้วให้ลูกค้าตัดสินใจนะครับ แต่จริงๆลูกค้ากะจะเอาแล้วผมบอกว่าให้ดูครบๆก่อนนะ ค่อยค่อยมาจำใจเย็น <laughs> มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็วอร์มน้องหน่อยนึงนะครับ อ่า วอร์มหน่อยนึง วอร์มหน่อยนึง ยังไม่ได้วอร์มเครื่องเลย เดี๋ยวมันจะเร่งให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไม่ได้นะ เพราะว่าไอตัวเล็กเนี่ยมันต้องวอร์มเครื่องประมาณสักห้านาทีนะเพื่อนๆ มาดูความสวยกัน มาดูทรงนะครับ ที่ผมจัดทรงให้นะ ท่อขนานขึ้นแบบนี้นะครับ ชิวหน้าเป็นแบบทรงโหนกนะครับ อ่า วิงไม่เหมือนคนอื่นแน่นอน เพราะผมเอาของรุ่นอื่นมาใส่นะครับ นี่ มันดูมันมันให้ความแบบ อ่า เขาเรียกว่าเพลวบางนะครับ มันไม่ได้เทอะทะเหมือนตรงรุ่นนะ มันคือมันคือของนินจาสามร้อยนะ จุดยึด ปกติเลยนะนี่เห็นไหม แน่นแน่น บอกเลยแน่นแน่น เดี๋ยวเปิดไฟสูง นี่ เดี๋ยวไฟสูงนะโอ้โห อย่างเพชร สีเหมือนเพชร เนี่ยดูโคตรโคตรสวย อ่า ให้น้องวอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งนะ ดูคอท่อหน้าเครื่องนะครับ ขาดหม้อน้ำ โซ่สเตอร์นะครับ คันนี้ถือว่าสวย อ่า กิ๊บไม่มีล้มชน ไม่มีรอย แบบขนแมวเยอะนะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวตารางผ่อนเดี๋ยวผมเอาให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้น่าจะได้ดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กะกะบอกลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ผ่อนสี่ปีเดือนละ สี่พัน ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ประมาณนี้นะครับ รถมันคันแสนกว่านะครับ อ่า จริงๆผ่อนห้าปีก็ได้นะ ผ่อนห้าปีก็ได้อยู่ที่ลูกค้าพึงพอใจนะครับ อ่า เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าผ่อนห้าปีได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวโอเค จะเห็นผมหรือเปล่านี่แหละ อ่ะ วอร์มเครื่องแล้ว คันนี้แปลกไม่ระเบิดท่อ ตอนตอนเราเบิ้ลนะ น่าจะเป็นเพราะ ด้วยความยาวของท่อนะครับ อ่า มันเลยไม่ระเบิด ท่อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ให้ระเบิด อ่า ให้เครื่องยนต์ทำการ backfire นะครับ คุณชายมาก <laughs> ระเบิดหน่อยนึงแต่มันอยู่ในลำอ่ะ <laughs> โดยประมาณ อ่ะ เดี๋ยวให้น้อง อ่า รอแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจะได้คุยกันชัดๆหน่อยนะ ก็คือท่อก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ระเบิดหรือไม่ระเบิดนะ แต่คันนี้ก็คือปากแตรขยายให้เรียบร้อยนะครับ ระบบแรมแอร์ขยายให้เรียบร้อย ลูกค้าอยากจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทั้งแรงม้าแรงบิดที่มาเต็ม เต็มระบบเลยก็คือ ไปแฟดกล่อง รับรองว่า สี่สิบ ตัวนี่มีให้เห็นนะครับ สี่สิบ ตัวนี่มีให้เห็น สี่สิบ บวก ที่แน่ๆคือเขามาแล้ว สามสิบ กว่าเงี้ยเขามาแน่นอน torque เขาเพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะว่าทางเดินอากาศ ใหญ่ขึ้นหายใจสะดวกขึ้นครับ พอเราสั่งเร่งปุ๊บคือ torque มาเยอะกว่าเดิมแน่นอนจากปากแตนเล็กๆนะครับ แค่ยี่สิบหกมิลโอ้โหเล็กมาก ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมเป็นนิดเดียวนะครับ <laughs> ขยายเพิ่มอีกมามาอีกประมาณสิบมิลนะครับ ผมตีไปเลยเซนนึงอะที่ผมคว้านคว้านออกแล้วแต่งปากแตให้มัน slope แบบสวยๆให้ลมมันลงดีๆนะ คันนี้เปิดราคาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ครับ อ่า โอเคสำหรับคลิปคันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย